สวัสดีค่ะ ปูเป้ตะลุยสวนมาแล้วค่ะ วันนี้ก็ มาเยี่ยมชม ให้เพื่อนๆชาวเกษตรกรสวนทุเรียนนะคะ ให้มาดูเลยเห็นไหม สดๆเลยนะ นี่ ก็คือดอกทุเรียนเต็มต้นเลยนะ ทุเรียน ที่ใช้อาหารพืชคิวแพนสูตรสองนะคะ เห็นไหมคะอุ้ยเขาเขาแตกตามกิ่งแบบนี้เลยอะเนี่ยเนี่ยสวยมากเลยเห็นไหม ว้าวซูมเข้าไปเลย ซูมเข้าไปเลย ครับไม่เห็นไหม นี่เต็มต้นเลยนี่ เห็นไหมคะ นี่คือผลิตผลของผลิตภัณฑ์อาหารพืชคิวแพนสูตรสองนะคะ นี่ค่ะให้ดูซูมนี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะก็มีเยอะมากเลยเห็นไหม ดอกดอกเยอะมากเลยอ่ะโอ้โหเป็นอะไรที่แบบปลื้ม เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ถ้าเขาดอกเขาบานก็จะจะสวยกว่านี้ตอนนี้เขายัง ไม่บานนะ เห็นไหมคะ นี่ แล้วให้ดูเต็มต้นเลย เห็นไหมนี่คืออาหารพืชคิวแพนสูตรสองนะคะผลิตผลของผลิตภัณฑ์นะคะ เห็นไหมสวยมากเลย ติวนิ้วนิ้วนิ้วได้ไหม นี่ นี่เห็นไหมติวนิ้วนิ้วนิ้ว เห็นดอกทุเรียนไหม อ่าน เห็นไหมคะนี่ซูมให้ดูปรึบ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 อ่าเห็นไหม เพียบเลย เพียบเลยเห็นไหมคะเต็มต้น ภาษาอีสานก็เต็มต้นอัญญะเลยดอก บ้าน เต็มเลยค่ะติดตก นี่คืออาหารพืชสูตรสองนะคะ อาหารพืชคิวแพนสูตรสอง นี่นะ อันนี้ แนว แนวแนวเห็นไหมคะนี่คือผลิตผลของผลิตภัณฑ์อาหารพืชคิวแพนสูตรสองของบริษัท คิว ยู Success นะคะ